ใช่ ใครได้ N แล้วไป 19ยังไม่ N เลย อ่ะต่อไป N แล้วไปก้าวไป 19ต่อไปหมุนไปหาทิศตะวันออกทิศตะวันออกคือตัว E ตัว E สีแดงไปหาตัว E
เราจะปั๊มหัวใจทั้งหมด 30 ยกด้วยกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่ปั๊มต้องมีจำนวนเยอะ เอานิ่งๆนะคะ เราต้องเช็คดูว่า คนไข้มีอะไรในปากไหม หายใจหรือเปล่า โอ้ยอย่ายกสูง โอ้ยแขนเคลื่อน โอ้ยกระดูกเคลื่อน
เวลาเอาผ้าพันคอมัดนักเรียนใช้แขนศอกไว้ตรงสามเหลี่ยมของผ้าพันคอนะคะ
คนนี้นะครับพูดเข้ามา
เอาสามเหลี่ยมของผ้าพันคอไว้ตรงแขนศอก
เฮ้ยทำไมเอาเขียนได้อะ
นี่เป็นวิธีมัดหนูดู เราจะไม่มัดสูงเกินไม่มัดต่ำเกินให้มันอยู่
เอาเดินได้เนาะ
ให้มัน
เอาก็ไม่ได้ขาหัก
แบบไหนวะอีกอันหนึ่ง
ไอ้แรกที่
เอามือซ้ายขึ้นมา
ไม่ใช่ค่ะ แบบนี้นะ ซ้าย
ซ้ายซ้ายฝั่งนี้ทับขวาทำ ซ้ายทับขวา แล้วก็หมุนลงไป ไป แล้วก็เอาฝั่งนี้ทีนี้เอาฝั่งขวาทับซ้ายอย่างนี้ แล้วมันก็จะชนกันแบบนี้ มันจะมีแบบ
นายหมูอยู่ฝั่งไหน
นายหมูอยู่ไหน
นายหมูอยู่ฝั่งนู้นต้องอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
เร็ว
ขยับไปที่พี่ขยับอีก
ขยับไปนู่นนู่นนู่น
ลูกหมูจะพอไหม
ทุกหมู่เลยแถวยังไงแถวยังไงเอานายหมู
นายหมูไปต่อนู่น ไปต่อพิน แล้วก็ตัดแถวมา ตัดแถวมา
ไอ้อีกหมู่นึงอยู่ไหน
เอาแล้ว
ตัวยืดขึ้นคุณใส่ดีค่ะ เอาใหม่ แก้ไอใช่ไหม มะนาวแก้ไอแก้เจ็บคอเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมาน่ะไปเสียบเลยเสียบน้ำอุ่นเทใส่แก้วแล้วเอามะนาวน่ะหั่นครึ่งบีบใส่แก้วน้ำลงไป พอให้มันอุ่นแล้วเอามาดื่ม มันจะช่วยให้คอเราชุ่ม แก้ไอด้วยแก้เจ็บคอด้วยนะคะตอนเช้าๆเป็นยาระบายด้วยน้ำมะนาวเวลาเราอาบเรากินก่อน ตื่นนอนเลย กินก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำแปรงฟันจะช่วยให้
สุกแล้วนะครับถ้าสุกแล้วเราอาจจะจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่สุกเดี๋ยวผมกินเองครับ เรากิน
จิ้มน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ มันก็จะกลมกล่อมอร่อยนะครับ
ขอลองมากได้ไหมคะ
teacher ลองให้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพวกหนูไม่ได้รสชาติ
เดี๋ยวลองก่อนลอง
มะนาวหันไปถามลูกหมูสิกินไหม
ไม่
เกียร์กบไว้เอาไม้นะครับ มีไม้ให้อยู่นี่ เอาถ่านกบให้มันอบไว้ก่อน
แตกด้วย เออเนี่ยอุ่นดี
ประมาณ 2 ถึง 3 นาที ให้เปลือกนอกมันไหม้แบบนี้ก่อนนะครับ ด้านในมันจะสุก อันนี้ไม่ อันนี้มันทำไม่นานแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันไม่ไหม้แบบนี้ก่อนนะครับ เอาถ่านกบไว้เลย มันจะได้อบแล้วมันจะได้